สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยเหมือนเช่นเคยนะฮะต่อไปเกาะติดกันเลยครับที่การเตรียมความพร้อมนะครับของทัพนักเตะฟุตบอลชายทีมชาติไทยในรุ่น U22 นะครับที่มีโปรแกรมแข่งขันในรายการฟุตบอลชายซีเกมส์ 2023 นะครับที่ประเทศเวียดนามนะครับนัดที่ 4 ครับจะมีโปรแกรมพบกับทางทีมชาติเวียดนามนะครับในเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดสุดท้ายของฟุตบอลชายซีเกมส์ 2023 นะฮะซึ่งความพร้อมนะครับทางโค้ชหระอิสระ ศรีทะโรนะครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับก็ได้ออกมาบอกว่าเกมกับเวียดนามครับก็อยากจะชนะและเข้าที่ 1 ให้ได้นะครับแต่ว่าเราก็ต้องเตรียมตัวนักเตะให้พร้อมครับสำหรับรอบรองชนะเลิศด้วย ก็ต้องรอดูว่าจะทำได้ดีมากน้อยเพียงใดครับก็ต้องประเมินดูครับทุกนัดที่เราลงไปเล่นผมต้องการชัยชนะ ก็ต้องดูวิธีการหน้างานว่าจะทำได้ดีมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าเราก็ต้องทำเต็มที่นะฮะส่วนการได้มา 20 คนครบก็เป็นเรื่องที่ดีมากๆครับเพราะสามารถทดแทนตำแหน่งที่ขาดหายไปได้ด้วย โดยเฉพาะในเกมรับ หรืออาจจะรวมถึงกองกลางที่เล่นในแนวลึกมาเติมเต็มด้วย เกมต่อไปเราก็จะพยายามเล่นตามสไตล์ของเรา อยู่ที่จังหวะฟุตบอล ไม่ได้เล่นจนเกินไป อาจจะมีเปลี่ยนผู้เล่นเกินครึ่งเลยนะครับในเกมพบกับทีมชาติเวียดนามนะครับส่วนเกมรอบรองชนะเลิศครับเราก็ต้องมาดูสภาพความพร้อมของทีมอีกครั้งครับแต่ตอนนี้ทำให้เต็มที่ก่อนนะครับก่อนจะไปเล่นในรอบรองชนะเลิศนะฮะซึ่งเกมกับเวียดนามนะครับก็เป็นอีกเกมที่เราต้องโฟกัสและพยายามทำเต็มที่เพื่อเอาชนะเพื่อทีมและทุกคนและเพื่อแฟนบอลด้วยนะครับโปรแกรมนัดต่อไปเนี่ยทีมชาติไทยจะพบกับทีมชาติเวียดนามนะครับที่สนามปรินซ์สเตเดียมครับในวันที่ 11 พฤษภาคม 2566 นะฮะเวลา 19 นาฬิกาถ่ายทอดสดทางช่องทีสปอร์ต 7 และช่อง 9 MCOT HD 30 นะครับโค้ชไปแล้วครับมาดูกันที่นักเตะกันบ้างนะครับก็ทางโจนาธาร เข็มดีนะฮะที่ก็เพิ่งบินจากราชบุรีครับมาเสริมทัพเกมรับให้กับทีมชาติไทยชุดนี้นะครับก็บอกว่ารู้สึกดีครับก็คิดว่าเราทำได้ดีในเกมล่าสุดที่ชนะสปป.ลาวนะฮะส่วนการมีบอลและไม่มีบอลเราอาจจะมีข้อผิดพลาดบ้างแต่เราสามารถปรับปรุงและมีทัวร์นาเมนต์ที่ดีในการนำความสำเร็จกลับมาได้นะครับส่วนสภาพร่างกายของตนนั้นก็ถือว่าพร้อมพอสมควรเกมกับเวียดนามผมคิดว่าเป็นเกมที่ดีพวกเขาเป็นทีมที่แข็งแกร่งพวกเขาทำงานหนักมากแต่ผมคิดว่าเราสามารถชนะได้ในเกมนี้ตอนนี้ทั้งสองทีมเข้ารอบรองแล้วแต่ก็ยังสำคัญที่เราจะพยายามเอาชนะในเกมนี้เพราะเราต้องการชนะทุกเกมและสร้างความมั่นใจในการเอาชนะทีมที่แข็งแกร่งอย่างเวียดนามให้ได้นะครับก็มีความมั่นใจครับที่จะพาเหรียญทองกลับมาให้ได้เพื่อแฟนบอลมีความสุขอีกครั้งก็ขอบคุณแฟนบอลที่มาเชียร์เราและตามให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยทุกคนด้วยนะครับรวมถึงทั้งที่กัมพูชาและที่ประเทศไทยด้วยนะครับนี่ก็เป็นความพร้อมของทีมชาติไทยนะฮะที่จะพบกับทางทีมชาติเวียดนามนะครับซึ่งก็จะถ่ายทอดสดนะครับย้ำอีกครั้งทางทีสปอร์ต 7 และก็ช่อง 9 MCOT HD นะฮะสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสายดีขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคยพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายดีสวัสดีครับ